สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และแหล่งโบราณคดีสมัยอยุธยา นั่นก็คือหมู่บ้านโปรตุเกสนั่นเองค่ะ ประวัติหมู่บ้านโปรตุเกส ชาวโปรตุเกสเป็นชาวยุโรปชาติแรกที่เข้ามาติดต่อค้าขายกับกรุงศรีอยุธยา โดยปี พศสองพันห้าสิบสี่ ได้ส่งนายดูอาเต้ เฟอร์นันเดส เป็นทูตเข้ามาเจริญสัมพันธ์ไมตรีกับสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองแห่งกรุงศรีอยุธยา ต่อมาชาวโปรตุเกสเข้ามาตั้งหลักแหล่งค้าขายกันมากขึ้น จนต้องจัดตั้งเป็นหมู่บ้าน ชาวโปรตุเกสได้รับบรมราชานุญาตให้ตั้งหมู่บ้านขึ้นริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกทางด้านใต้ของเกาะเมือง และได้รับราชการเป็นทหารอาสา โดยได้นำอาวุธปืนพร้อมยุทธวิธีการรบแบบใหม่เข้ามาฝึกอบรมให้กับกองทัพไทย นอกจากนั้นยังได้รับพระบรมราชานุญาตให้ทำการค้าและเผยแผ่คริสตศาสนาได้อย่างเสรี ทั้งในอยุธยาและหัวเมืองต่างๆ ได้มีการสร้างโบสถ์ในคริสตศาสนาไว้ถึงสามแห่งคือ คณะโดมินิกัน คณะเยซูอิต และคณะฟรังซิสกัน และได้มีการแต่งงานกับชาวไทยและชาวต่างชาติอื่นๆ ตัวหมู่บ้านโปรตุเกสมีลักษณะเป็นเกาะล้อมรอบด้วยคูน้ำสามด้าน คือด้านทิศเหนือ ทิศตะวันตก และทิศใต้ ส่วนทางด้านทิศตะวันออกติดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ปัจจุบันยังคงเป็นร่องรอยคูน้ำอยู่ทั้งสามด้าน ภายในจัดแสดงประวัติความเป็นมาของชาวโปรตุเกสในสมัยอยุธยา และหลุมฝังศพของชาวโปรตุเกส ข้อมูลพิพิธภัณฑ์ หมู่บ้านโปรตุเกสถูกสร้างขึ้นเพื่อเผยแผ่ศาสนาและเป็นศูนย์กลางของชุมชน ปัจจุบันบริเวณนี้มีร่องรอยซากสิ่งก่อสร้างปรากฏให้เห็นคือโบราณสถานซานเปโตรหรือเรียกในสมัยอยุธยาว่า โบสถ์เซนต์โดมินิก เป็นโบสถ์ในคณะโดมินิกัน นับเป็นโบสถ์แห่งแรกที่สร้างขึ้นในแผ่นดินไทยเมื่อปี พศสองพันแปดสิบสาม ตั้งอยู่ในบริเวณเกือบกึ่งกลางหมู่บ้านโปรตุเกส มีเนื้อที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ตารางเมตร ยาวตามแนวทิศตะวันออกไปตะวันตก หันหน้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ตัวอาคารแบ่งออกเป็นสามส่วน คือ ส่วนหน้าเป็นสุสานของชาวคาทอลิกคณะโดมินิกัน ส่วนกลางใช้ประกอบพิธีทางศาสนาและฝังศพบาทหลวง ส่วนในด้านหลังและด้านข้างเป็นที่พักอาศัย และมีการขุดค้นพบโบราณวัตถุที่สำคัญ ได้แก่ โครงกระดูกมนุษย์ กล่องยาสูบ เหรียญกษาปณ์ เครื่องปั้นดินเผา เครื่องประดับกำไลแก้ว และเครื่องประกอบพิธีทางศาสนา เช่น ไม้กางเขน เหรียญรูปเคารพในศาสนา ลูกประคำ มีโครงกระดูกจำนวนมากมายถึง สองร้อยห้าสิบสี่ โครง ฝังเรียงรายอย่างเป็นระเบียบและทับซ้อนกันอย่างหนาแน่น ทั้งภายในและภายนอกอาคาร จากแนวโครงกระดูกที่พบแบ่งขอบเขตสุสานออกเป็นสามส่วน ส่วนในสุดกลางตัวอาคารที่เป็นฐานโบสถ์อาจเป็นโครงกระดูกของบาทหลวงหรือนักบวช ถัดมาส่วนที่สอง ส่วนนี้อาจเป็นผู้มีฐานะทางสังคมในค่ายโปรตุเกสสูงกว่าคนธรรมดาทั่วไป ส่วนที่สาม นอกแนวฐานโบสถ์มีการฝังซ้อนกันมากถึง สามถึงสี่ โครง โครงกระดูกเหล่านี้มีทั้งที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์และบางส่วนชำรุด รายละเอียดการท่องเที่ยว ปัจจุบันแหล่งโบราณคดีหมู่บ้านโปรตุเกสเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญและมีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ภายในแหล่งโบราณคดีมีการจัดแสดงหลุมขุด ทางโบราณคดีและจัดแสดงการขุดแต่งโบราณสถาน วันและเวลาทำการ เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สิ่งอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวอื่นๆที่จำเป็น เช่น ลานจอดรถ นิทรรศการ นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมโยงสถานที่ท่องเที่ยวในท้องถิ่นและในพื้นที่ใกล้เคียงให้เป็นเส้นทาง ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรม เช่น หมู่บ้านญี่ปุ่น หมู่บ้านฮอลันดา วัดนักบุญยอแซฟ เป็นต้น